หนังสือว่อนผู้ว่าสงขลาจัดคิวในอำเภอต้อนรับ รัฐมนตรีเดชอิศม์รัฐมนตรีว่าการช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยลงพื้นที่ทุกสัปดาห์ นะครับคือผู้ว่าสั่งให้นายอำเภอแต่ละนายอำเภอในสงขลา ไปรอต้อนรับ ท่านรัฐมนตรีเดชอิศม์ นะ นะสัปดาห์ละคน แล้วก็สั่งให้จัดอาหารว่างเครื่องดื่มรับรองกาฟงกาแฟนะครับนะครับ ตอนนี้กำลังเป็นข่าวดังอยู่ นะครับกำลังเป็นข่าวดังนะครับเขาเรียก vvip นะครับคือพูดง่าย บางคนก็เรียกว่านะทำหน้าที่บางคนก็เรียกว่าประจบสภเจ้านาย นะครับเอ่อนะครับก็แล้วแต่นะฮะจะมองว่าเป็นการประจบสภเจ้านายหรือว่าเป็นการทำหน้าที่ผู้ใต้บังคับบัญชาต้อนรับนายก็ ก็เลือกเอา นะนะครับเขาบอกว่ามีเอกสารว่อน ผู้ว่าสงขลาทำหนังสือด่วนจัดคิวในอำเภอแต่ละคนในจังหวัด นะเวียนกันไปต้อนรับทั้งรับทั้งส่งรัฐมนตรีเดชอิศม์ที่สนามบินหาดใหญ่ทุกสัปดาห์ นะครับนะมีหนังสือราชการด่วนที่สุด ลงวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรื่อง การขอความอนุเคราะห์อำนวยความสะดวก พณท่านเดชอิศม์ขาวทองรัฐมนตรีช่วยมหาดไทย นะครับนะนะครับเนี่ยนะครับก็สั่งให้นายอำเภอนะครับ ในจังหวัดอืมนะครับว่าท่านรัฐมนตรีจะมาตรวจราชการนะครับอืมนะครับเพราะนั้นก็เป็นไงมีเที่ยวบินมีอะไรต่างๆก็คอยดูแลท่าน นะครับนะแต่ละอำเภอมีกี่อำเภอล่ะครับ นะครับเดี๋ยวดูก่อนนะทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ยสิบหกอำเภอนะครับก็ไล่กันเป็นสัปดาห์นะ ท่านมาสนามบินก็ต้องไปคอยต้อนรับไปอะไรต่างๆจัดเตรียม ห้องรับรองอาหารว่างเครื่องดื่มน้ำชากาแฟเจ้าหน้าที่ณห้องรับรองท่าอากาศยานหาดใหญ่ เพราะว่าท่านจะมาต้องคอยไป ต้อนรับขับสู้น้ำชากาแฟนะครับอันนี้ก็โดนโจมตีฮะ นะครับเพราะว่านะครับทำไมข้าราชการแทนที่จะเอาเวลาไปทำงานต้องมาคอยรับคอยส่งน้ำชากาแฟอาหารว่างให้กับท่านรัฐมนตรี นะครับตอนนี้กำลังโดนด่า ยับ อืมนะครับโดนด่ายับ นะครับนะอันนี้ก็นะครับก็โดนด่าละ เนี่ยครับเนี่ยมีจดหมงจดหมายอยู่เนี่ยนะฮะนะครับยับเลยอ่ะ นะครับทำไมมันต้องไปดูแล พวกนั้นนะครับรัฐมนตรีก็คือคนที่มารับใช้ประชาชน ไม่ใช่มาเป็นเจ้านายข้าราชการงานนี้ก็ถูกด่ายับอ่ะ แต่ไม่รู้ท่านรัฐมนตรีจะว่าอย่างไร ท่านเห็นดีเห็นงาม กับเรื่องแบบนี้หรือเปล่า นะเป็นการประจบสอพลอหรือว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่หรืออำนวยความสะดวกให้กับท่านรัฐมนตรีก็ว่ากันไป พี่น้องคิดอย่างไรก็ช่วยกันแสดงความคิดเห็นนะต่อต่อก็ช่วยกันเคาะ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 ไอ้ผมหน่อยนะเคาะไปที่กระจกนะ เอ่อนะเคาะเคาะเคาะไปนะฮะเคาะเปิดการมองเห็นให้จารย์เดย์นะนะ คนจะได้เข้ามาดูเยอะๆให้ความรู้นะ ส่วนตัวผมว่าเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมแล้ว นะครับรัฐมนตรีไปไหนมาไหนเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องมีคนมาต้อนรับนะ นะครับเราเป็นคนที่มารับใช้ประชาชนไม่ใช่โอ้โหต้องมีคนเปิดประตูรถ นะครับนะถือโทรศัพท์ถือกระเป๋า อ่าแล้วก็เปิดประตูนะเชิญนั่งเลื่อนเก้าอี้น้ำชากาแฟแล้วต้องไปหามาหาเงินส่วนตัวอะไรมาดูแลอะไรต่างผมว่าไม่ต้องไปดูแลนะครับ นะครับไม่ต้องไม่ต้องนะอืมนะครับอืมอืม นะครับมีอยากให้แสดงความคิดเห็นกันนะครับทุกท่านนะครับ ดูข่าวดูละครแล้วก็ดูมานั่งคิดเอ๊ะนะรัฐมนตรีนี่มันเป็นอะไร นะทำตัวมันเหมือนกับคนละชั้นเลยชั้นปกครองข้าราชการต้องไปคอยพนมมือเปิดประตูรถโค้งคำนับจัดเตรียมข้าวปลาอาหารเครื่องดื่มนะเออละทั้งรับทั้งส่งแทนที่ว่านายอำเภอเนี่ยงานเยอะนะ วันก่อนผมไปอำเภอมวกเหล็ก นายอำเภอเนี่ยผู้หญิงเนี่ยก็งานเยอะ ผู้ว่าเขางานเยอะ นะครับถ้าต้องมาคอยต้อนรับ ท่านรัฐมนตรีนี่ผมว่ามันแทนที่จะทำงานนะในอำเภอนี่งานเยอะไหนจะงานประชุมดูลูกบ้านปัญหาในอำเภอยาเสพติด นะครับปัญหาชาวบ้าน ความยากจน นะครับอะไรต่างๆมันเยอะนะนายอำเภองานเยอะเพราะฉะนั้นวันๆแทนที่จะมาต้องมาทำงานช่วยเหลือประชาชนต้องมาคอยเปิดประตูรถต้อนรับ ผมว่ามันยังไงนะอืมนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากฝากนะท่านรัฐมนตรีไม่รู้จะว่ายังไงท่านเดชอิดนะ ท่านรู้เรื่องหรือเปล่าก็ไม่รู้ หรือว่าท่านชอบ พี่น้องว่ายังไงล่ะท่านชอบเจ้ายศเจ้าอย่างหรือเปล่าหรือว่าอย่างไรนะครับอันนี้เราไม่ทราบ นะครับอันนี้เป็นข่าวที่กำลังเป็นที่สนใจนะครับก็เป็นข่าวดราม่านะ นะครับเป็นข่าวดราม่านะฮะนะครับนะ นะครับก็ก็ก็อยู่ในความสนใจอะ พี่น้องประชาชนช่วยกันแสดงความคิดเห็นด้วยนะเวลาดูอาจารย์เดย์ก็พิมพ์พิมพ์หน่อยผมจะได้อ่านว่าท่านคิดยังไง แต่ถ้าท่านดูผมแล้วท่านนั่งเฉยแล้วท่านไม่พิมพ์อะไรเลยเนี่ยผมก็ไม่รู้ยังไงพิมพ์นะครับพิมพ์ด้วยแชร์ด้วยพิมพ์ผมจะรู้ท่านคิดยังไงผมจะได้อ่านความคิดท่าน เพราะรายการจารย์เดย์เป็นรายการที่เปิดเวทีเขาเรียกเวทีความคิด ท่านจะเห็นด้วยกับผมก็ได้ไม่เห็นก็ด้วยแต่ท่านไม่ต้องด่าผมนะถ้าท่านไม่ชอบผมนะท่านไม่ต้องด่าแล้วท่านก็กดออกไปจบแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ท่าน นะครับช่วยแสดงความคิดเห็นพิมพ์มา ท่านคิดยังไง งานยุ่ง นะครับอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเนี่ยอ่านะครับเออนะครับนะครับเนี่ยนะฮะพี่น้องคิดอย่างไร นะครับอ่านะอืมนะช่วยกันพิมพ์พิมพ์มาจะได้รู้ว่าพี่น้องคิดอย่างไร นะครับอืม บางคนบอกใส่สูตรแล้วอะไรเนี่ยอ๋อบางอันนะครับคิดถึงอาจารย์เนี่ยอะไรเอานะครับ รู้สึกเฉยๆคนเรามีนิสัยแตกต่างตามลักษณะบุคลิกอ๋อนะครับ อ่านะครับเนี่ยมีคนสนับสนุนเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบเขายังไม่ได้เสียชีวิต ดังนั้นอย่าไปซ้ำไปเติมเขาเรื่องในเรื่องที่ไม่เป็นจริงถ้าเราจะวิพากษ์วิจารณ์เรื่องที่เขาเป็นคนปากแจ๋วเป็นคนกลางวิจารณ์ไปเลยความกลางอะไรต่างๆเนี่ยเป็นอินฟูสายกลางอะไรเขาไม่ว่าหรอก เอะอะโวยวายเขาไม่ว่าโวยวายเป็นอินฟูสายกลางเขาไม่ว่าอะไรหรอก วิจารณ์ในเรื่องจริงแต่อย่าไปใส่ร้ายเขาว่าตอนนี้เขาได้ทำร้ายตัวเองปลิดชีพไปแล้วไม่เป็นความจริงอันนี้อย่าไปทำอย่าไปทำไม่ดีนะเป็นข่าวปลอมผมไม่เห็นด้วยเราวิจารณ์เลยครับว่าเนี่ยเป็นตำรวจ แต่ไปบุกลุกบุกลุกที่หลวงบุกลุกที่อ่าอ่าของการนิคมป่าไม้นะครับไปปลูกรีสอร์ท นะครับในที่หลวงนะครับทำร่วมทำเอกสารเท็จที่เขาแจ้งอันนี้ก็ว่ากันไปนะครับอะไรที่ไม่เป็นความจริงก็อย่าไปซ้ำไปเติมไปอะไรต่างๆนะครับอันนี้ก็บอกนะฮะ รัฐมนตรีไม่ใช่เทวดานะครับ พี่ทนายชัยยาบอก จะเลียแข้งเลียขากันทำไมนั่นแน่พี่ชัยยาแกพูดดีนะฮะ นะท่านทนายชัยยาบอกว่ารัฐมนตรีไม่ใช่เทวดาก็คือคนนี่แหละ นะนี่เนี่ยนี่นะครับอันนี้พี่อะไร อ่าพี่สุริยนต์บอกว่า ไม่สมควรไปต้อนรับรัฐมนตรีครับนะนะเราก็ผมอยากจะฟังอยากให้ท่านพิมพ์ อ่าอ่านะครับอ่านะครับกดไลค์ให้ด้วยใครเนี่ยไม่ได้ดูเฉยๆอะไรวิสนุนุวันนะครับขอบคุณครับ อืม อะไรเนี่ย อะไรวะเนี่ยพัชชา ศิริลินอะไรก็ไม่รู้อ่านยากภาษาอังกฤษที่อ่านะครับเป็นกำลังใจให้ท่านทนายอนงค์ นะครับเอาทีละเรื่องนะอ่าผมก็อ่านอ่านไปเรื่อยๆนะครับอืมอืม เพราะฉะนั้นอะไรที่มันไม่ถูกต้อง อ่าก็อย่าไปนั่นเอามีคนถามเรื่องที่ดินมือเปล่านะครับอ่าเดี๋ยวเราจะพูดเรื่องที่ดินมือเปล่าเป็นตอนๆไปนะประมาณสักหนึ่งนาทีที่ดินมือเปล่าคือที่ดินที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ เอกสารสิทธิ์ที่คืออะไรครับคือโฉนดที่ดินครับ นะครับโฉนดที่ดินคือเอกสารสิทธิ์ นะครับแสดงถึงกรรมสิทธิ์ เพราะฉะนั้น ในยุคปัจจุบันที่ประเทศเจริญแล้วนะครับถ้าเราจะซื้อที่ดินต้องมีโฉนดถ้าไม่มีโฉนดอย่าไปซื้อ แม้กระทั่งนสสามนสสามกอะไรถ้าไม่จำเป็นก็อย่าไปซื้อนะให้ซื้อที่ดินที่มีโฉนด หลักง่ายๆที่ดินมือเปล่าครับคือไม่มีเอกสารสิทธิ์ นะครับนะเช่นภปทห้า นะครับอะไรพวกนี้ไม่มีเอกสารสิทธิ์ที่ป่าสงวนนี่อย่าไปยุ่งเลยนะ ผมจะเล่าให้ฟังลูกความผมเสียเงินไปยี่สิบสามสิบล้าน ทางภูเก็ตทางกระบี่พังงาอะไรต่างๆนะครับแถวแถว กระบี่พังงาเสียเงินไปยี่สิบสามสิบล้านไปซื้อที่ดินป่าสงวนมา พอถึงเวลาโอนไม่ได้ถูกดำเนินคดีด้วย ไปฟ้องศาลก็แพ้ ศาลบอกว่าคุณน่ะคือผู้ร่วมกระทำความผิดร่วมกันบุกรุกที่ป่าสงวนเพราะคุณรู้อยู่แล้วว่าที่ป่าสงวนแล้วดันไปซื้อก็เสียเงินฟรีครับ ฟ้องเพื่อเอาเงินคืนก็ไม่ได้เพราะ เรารู้อยู่แล้วว่าเรากำลัง ซื้อที่ดินป่าสงวนเพราะนั้นเราไม่ใช่ผู้เสียหาย เราจะไปฟ้องเรียกเงินคืนก็ไม่ได้แพ้ครับ นะครับเราจะบอกโดนฉ้อโกงก็ไม่ได้ก็เรารู้อยู่แล้วที่มันที่ป่าสงวน ไม่มีใครหลอกลวงเราหรอกไอ้คนมาขายมันก็บอกว่านี่ที่ป่าสงวนอุทยานแห่งชาติเราก็ยังอยากซื้อเพราะฉะนั้นไม่มีใครหลอกลวงเราชอบ นะเราชอบที่ป่าสงวนเราก็ซื้อมาเราก็รู้อยู่แล้วเพื่อป่าเพราะฉะนั้นถึงเวลาโอนไม่ได้ นะครับเราจะไปเรียกเงินคืนก็ไม่ได้ยี่สิบสามสิบล้านก็เสียเงินฟรีอันนี้อาจารย์เดก็เล่าให้ฟังอันนี้ประสบการณ์ของอาจารย์เนี่ยนะเพราะฉะนั้นใครมีปัญหาพวกนี้ก็ลองถามมา เรารู้อยู่แล้วที่ป่าสงวนเรารู้อยู่แล้วที่ภปทห้าแต่เรายังไปซื้อเพราะฉะนั้นเราจะไปขอเงินคืนได้ไหมไม่ได้ เพราะนิติกรรมสัญญาซื้อขายที่เราทำเนี่ยมันมันมีวัตถุประสงค์ขัดต่อความสงบ ขัดต่อกฎหมายขัดต่อศีลธรรม ดังนั้นเขาเรียกว่าเราไม่ใช่ผู้เสียหายเราเนี่ยตัวดีเลยแหละ นะตัวตัวช่วยกันทำลายป่าเลยนะเราไปซื้อที่ดินป่าก็เหมือนเนี่ยไอ้เจ้าของอะไรอ่ะเจ้าสัวรายหนึ่งกาแฟไปซื้อที่ทำสนามกอล์ฟเป็นที่สปกเป็นที่ไอ้ที่เขาใหญ่อะที่หลวงอ่ะเอาไปทำสนามกอล์ฟ นะครับรู้ทั้งรู้ฮะ เพราะเราเป็นนักธุรกิจเป็นหมื่นเป็นแสนล้านเราจะเราจะไม่รู้ได้อย่างไรว่าที่นั้นน่ะเป็นที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ พอไม่มีเอกสารสิทธิ์เนี่ยหลักกฎหมายก็ถือว่าเป็นที่หลวงทั้งหมด ถ้าซื้อมาไม่มีโฉนดเนี่ยเรารู้เลยแหละครับว่ามันเป็นมันเป็นที่หลวงเพราะนั้นพอไปซื้อไปทำสนามกอล์ฟก็เจ้าสัวกาแฟอะไรก็โดนจำคุกไปอ่ะ นะครับที่สปกที่สปกชื่อก็บอกแล้วสปกแปลว่าสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตร นะที่ดินเพื่อการเกษตรนะก็หมายถึงเลี้ยงวัวเลี้ยงควายปลูกปลูกหญ้าปลูกข้าว ทำไร่ไถนาเนี่ยเรียกว่าการเกษตรก็ประกอบไปด้วยปลูกพืชกับ เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย นะครับนะ การเปิดสนามกอล์ฟเปิดรีสอร์ทเปิดโรงแรมทำบ้านพัก นะครับ พวกนี้มันคือการทำธุรกิจไม่ใช่การเกษตรเพราะนั้นใครที่เข้าไปทำรีสอร์ท นะทำสนามกอล์ฟ นะเหมือนกับเจ้าสัวเนี่ย ก็ต้องติดคุกกันเอง นะครับนะไปทำไม่ได้เหมือนภูนับดาวอะไรที่มวกเหล็กวันนั้นผมไปก็คุยกับท่านปลัดอำเภอภูนับดาวเนี่ยมันก็มันก็อะไร มันเป็นที่อะไรสปกเนี่ยอืม มันต้องทำเกษตรก็เลี้ยงวัวเลี้ยงควายไม่ใช่ไม่ใช่ทำเป็นรีสอร์ทมีคนมาพัก นะ นะครับเป็นเป็นเกสต์เฮาส์เป็นร้านกาแฟอะไรมันไม่ใช่มันไม่ใช่การเกษตรร้านกาแฟรีสอร์ทไม่ใช่เหมือนกรณีของคุณจอห์นนี่ อันนั้นก็เหมือนกัน มันอ่าเป็นที่ป่าไม้ป่าไม้คืออะไร เป็นที่อยู่ของช้างม้าวัวควาย นะครับ นะครับเป็นที่อยู่ของสัตว์ป่า ป่าไม้เป็นที่อยู่ของต้นไม้และสัตว์ป่าไม่ใช่เป็นที่อยู่ของคุณจอห์นนี่ ไม่ใช่ที่สำหรับจะไปทำรีสอร์ทเพราะนั้นคุณจอห์นนี่เลยโดนตำรวจ แจ้งข้อหานะครับบุกรุกป่าและก็ข้อหา นะครับสนับสนุนเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบคือมันมีเจ้าพนักงานไปร่วมทำเอกสารเท็จแล้วก็ไป อ้างว่าอนุญาตให้คุณจอห์นนี่ปลูก รีสอร์ทในที่ป่าไม้เนี่ยมันก็เสร็จ อันนี้ก็คนถามมาก็ตอบให้นะครับเข้ามาแล้วก็ถามให้ก็ตอบให้นะ ภูทับเบิกที่เขารีสอร์ทนะครับก็ทำไม่ได้ ทำไม่ได้แต่ครั้นี้ปรากฏว่าชาวบ้านชาวเขาอะไรต่างๆเนี่ยอย่างภูทับเบิกเนี่ย ถ้าเอาจริงๆก็ ติดคุกหมดแต่ว่าเขาอาจจะอารมณ์อร่วยเพราะว่ามันมันทำลายป่าจนเป็นป่าเสื่อมโทรมไปหมดแล้วเขาอาจจะไม่ทำอะไรก็ได้เป็นชาวบ้านนะครับเยอะแยะ จุกรูจุกรู <coughs> เสริมบารมีท่านรัฐมนตรีต้องถามรัฐมนตรีว่าชอบหรือเปล่ามีคนไปรับไปส่ง คุดแดงซื้อขายได้ถูกต้องใช่ไหม คุดแดงคืออะไรผมไม่รู้ นะครับเราเออนะครับไม่รู้นะ คนขายที่ผิดไหม นะครับก็ ถ้าเกิดไปหลอกลวงเขาเนี่ยก็ผิด <coughs> แต่ถ้าไม่หลอกลวง อ่าก็ผิดถ้าบุกรุกป่าอย่างกรณีจอนนี่นะ ไอคนที่ขายที่เนี่ยก็บุกรุกอยู่ก่อนแล้วมาขายจอนนี่ผมว่าไอคนที่ขายก็อาจจะถูกแจ้งข้อกล่าวหานะ นะก็ขึ้นอยู่กับเจ้าพนักงานว่า เขาจะดำเนินคดีหรือเปล่าหรือว่าจะเล่นจอนนี่อย่างเดียว นะครับอันนี้ก็แล้วแต่เจ้าพนักงาน คือการกระทำความผิดทางอาญาเนี่ยต้องดูจากเจตนามีเจตนาบุกรุกไหมถ้าไม่มี ก็รอดเพราะนั้นแนวทางการต่อสู้คดีของคุณจอนนี่ก็คือ ไม่ได้เจตนาเคยฟังเพลงไหมไม่ได้เจตนาไม่ได้เจตนา นะครับเราต้องสู้ไปแนวๆนี้แหละ นะครับนะไม่ได้เจตนาสำคัญผิดมีสองอย่างถ้าคุณจอนนี่พูดสู้ได้ก็ชนะถ้าสู้ไม่ได้ก็ติดคุกก็แค่นั้นแหละ นะครับอืม อืม นะครับนะครับเอากันทีละเรื่องนะ เนี่ยถามข้อกฎหมายเยอะมากเลยนะครับใครมีปัญหาก็สอบถามมาได้เลยตอนนี้หรือถามไปที่เบอร์ที่ให้ที่หน้าเพจก็ได้ นะครับไม่ได้เจตนาแต่การกระทำ